สวัสดีค่ะ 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 ลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็เป็นช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ และคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะ มีอะไรกันบ้างนะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นกองที่หนึ่งค่ะ อ่า ชุดนี้นะคะ เป็นกองที่สองนะคะ และ ชุดนี้ค่ะ เป็นกองที่สามนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอเลือกกองที่เป็นกองของตัวเองนะคะ อืม เลือกไว้ในใจก็ได้ หรือว่าพิมพ์บอกข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ ว่าเลือกกองไหนนะ เอาละ วันนี้จะเลือก ยีเลือกกองที่สามก่อนนะคะ ในการทำนายวันนี้นะ มาดูกันว่ากองที่สามเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ การงานค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เรา มันเหมือน โอ้ อันนี้ เหมือนเรา เรากำลังที่จะ ไป เหมือนงานทุกอย่างของเราตรงนี้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะ มัน มันสำเร็จเสร็จแล้ว ทำให้เราต้องเอ่อ move หรือว่าไปทำอย่างอื่นต่อไปนะคะ มันมีแนวโน้มว่าในวันพรุ่งนี้มีการที่จะต้อง move มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำงานนะคะ มันรู้สึกอิ่มเต็มกับงานที่ทำอยู่ มันเลยทำให้เราถึงจุดที่เราจะต้อง move ออกไปนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ ในเรื่องของการงาน มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำการงานนะคะ ส่วนคำเอ่อการเงินค่ะ การเงินยังคง นิ่งๆนะคะ สบายๆ เอ่ออยากซื้อหรือว่าอยากใช้จ่ายอะไรก็สามารถซื้อจะใช้จ่ายได้อย่างสบายๆนะ ไม่ต้องยังไม่มีอะไรให้กังวลเลยมาก ยังคงนิ่งๆ สถานะการเงินยังนิ่งๆอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะ โอ้โห ขึ้นสองถ้วยมาเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ก็เข้ากันได้ดีนะคะ มีอะไรก็คุยกันพูดจากันดีๆ พูดจากันด้วยดีนะ แล้วก็มีความเห็นหลายๆอย่างคล้ายๆกัน มันทำให้ ทุกๆอย่างเนี่ย มันพัฒนา มัน มันก้าวหน้าออกก้าวหน้าไปนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าจะสนับสนุนกัน แล้วก็เหมือนจับมือไปด้วยกันนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็สำเร็จเพราะกำลังใจดีเนาะ อื ส่วน คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าให้ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งนั้นทำหน้าที่ของตัวเราเอาทำหน้าที่ของตัวเราอ่ะให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์แล้วก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะคะโอเคจบแล้วนะคะในกองที่สามค่ะ ต่อไปค่ะมาดูกันในกองที่หนึ่งนะมาดูกัน กองที่หนึ่งค่ะการงานพรุ่งนี้ค่อนข้างที่จะมีความ อึดอัดตึงเครียดนะคะก็มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องไปสะสางต้องไปเคลียร์ต้องไป จัดการกับมันนะอ่าแต่ว่ามันไม่เกินกำลังความสามารถของเราหรอกนะคะในวันพรุ่งนี้นะในเรื่องของการงานอุปสรรคหรืองานเก่าๆเนี่ยเราก็ต้องไปเคลียร์ไปจัดการให้มันเสร็จเนาะไม่งั้นมันก็ค้างคาใจเราอะค่ะอืม ส่วนการเงินค่ะ การเงินก็ยังคง เหมือนยังคงมีปัญหาติดขัดอยู่นะยังยังหาทางออกไม่ได้ยังรอเวลาที่จะแก้ไขมันในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ อืมในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์พรุ่งนี้นะคะความรักความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่อ่า เพิ่งเริ่มจีบกันนะอาจจะถ้าพัฒนานี้ก็คือวันแรกจะคุยกันวันพรุ่งนี้อาจจะได้ชวนกัน เจอกันไปกินทานข้าวด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันมีเรื่องของการพัฒนาขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอืมไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ให้เราอะเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นอย่าจมอยู่กับความเศร้าอย่าจมอยู่กับ เหมือนจมอยู่กับความคิดตัวเองจมอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะให้ลุกขึ้นมาทำตัวให้สดใสนะร่าเริงนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะพรุ่งนี้อย่า มัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นนะ ทำตัวให้สนุกสนานนะคะแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ โอเค นะไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะ ต่อไปกองที่สองค่ะการงานค่ะ การงานขึ้นมาเก้าไม้เท้านะคะคือการที่ ต้องเหมือนหยุดนะคะแล้วก็ทบทวนในงานที่ทำอยู่นะคะว่ามันมีอะไรที่มัน มีปัญหาหรือว่าตรงไหนที่มัน ผิดพลาดอะไรซ้ำๆเดิมๆเนี่ยนะคะก็ให้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในปัญหานั้นนะ เออมันมันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยเต็มทีแล้วกับปัญหาเดิมๆนะคะมันถึงเวลาที่แบบว่าต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วก็ต้องแก้มันให้มันให้ตรงจุดกับปัญหานั้นนะคะมันจะได้จบไปเนาะ ส่วนเรื่องการเงินค่ะ อ่าราชาดาบขึ้นมานะคะเขาบอกว่าให้คิดให้ละเอียดให้รอบคอบวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ จัดการบริหารการทางการเงินให้ดีนะอ่า อันนี้แบบต้องเป็น หมายถึงว่าบางทีเรื่องของการทำบัญชงบัญชีอะไรต่างๆนะคะก็ต้องให้ละเอียดให้รอบคอบนะทางเรื่องในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ พรุ่งนี้ยังไม่มันเหมือนยัง ไม่มีทางออกยังมี ปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังแก้ไม่ได้กับปัญหานั้นยังเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังหาทางออกไม่เจอหาทางแก้ไม่เจอนะคะก็ให้หยุดนิ่งก่อนนะค่อยๆค่อยๆดูว่าจริงๆแล้วปัญหาที่แท้จริงในความสัมพันธ์เนี้ยมันคืออะไรค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนเนาะอืมโอเคค่ะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะขึ้นราชาเหรียญขึ้นมานะเขาก็บอกว่า อาอาจจะต้องมีการ บริหารจัดการในทุกๆเรื่องให้ดีขึ้นนะคะต้องให้มีความสมดุลนะอ่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งนะคะมันต้องให้สมดุลในทุกๆด้านนะอันนี้เขาก็แนะนำมาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ